เมื่อตอนกลางวันนะครับ ไปเดินตลาดขายต้นไม้มานะครับ ก็ได้ ไผ่กวนอิมครับ มาหนึ่งต้นนะครับ นี่เลย สำหรับวิธีการปลูกนะครับแม่ค้าเมื่อกี้เขาก็แนะนำนะครับ ก็ให้ปลูกในน้ำนะครับ แช่ในน้ำแบบนี้นะครับ ใน ภาชนะที่เป็น กระถางแก้วนะครับ หรือว่าจะเป็นกระถาง <coughs> ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสวยงามครับ ในส่วนตัวแล้วกระถางแก้วแบบนี้ครับจะสวยกว่า เอาออกจากถุงมานะครับ ก็เอามาล้างน้ำหน่อยนึงนะครับ ไผ่กวนอิมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ความหมายดีนะครับ นิยมปลูกประดับบ้านนะครับ แล้วก็จัดสวนนะครับ ช่วยส่งเสริมความมั่งคั่ง และก็โชคลาภของเจ้าของบ้านนะครับ ปลูกไผ่กวนอิมในขวดแก้วนะครับ ผมก็จะใส่หินสีหน่อยนึงนะครับ เพื่อ เพิ่มความสวยงามนะครับ คนไทยโบราณนะครับ เชื่อกันว่าไผ่กวนอิมนะครับ จัดเป็นต้นไม้นามมงคลประจำบ้านนะครับ ช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านมีฐานะดีนะครับ เกิดความร่ำรวยนะครับ แล้วก็ยังช่วยกวักเงินเข้ามาหมุนเวียนในบ้านนะครับ เชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในอดีตนั้นนะครับ นิยมนำมาใช้เป็นเครื่องประกอบพิธีบูชาพระเจ้านะครับ แล้วก็พิธีมงคลทางศาสนานะครับ ทั้งนี้หากนำไผ่กวนอิมนะครับ มาปลูกในบ้านนะครับ ก็ควรจะปลูกในทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ปลูกในวันอังคาร ใส่หินสีลงไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ บางคนก็อาจจะใช้กระถางดินก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ สไตล์ของแต่ละคนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ น้ำที่เติมนะครับควรจะเป็นน้ำดื่มนะครับจะยิ่งดีนะครับ ควรหลีกเลี่ยงน้ำที่เป็นน้ำจากน้ำประปานะครับ เพราะอาจจะมีคลอรีนผสมอยู่ เรียบร้อยครับสวยงามไหมครับ หากบ้านไหนทำธุรกิจนะครับ หรือว่าทำการค้าต่างๆอยู่แล้วนะครับ ก็ลองหาต้นไผ่กวนอิมนะครับปลูกไว้ที่บ้านเพื่อเสริมโชคลาภดูนะครับรับรองว่ากิจการจะก้าวหน้าแน่นอนเลยครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอนะครับจาก Maxtime Channel นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ